สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจออีกแล้วครับกับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้มาฉีดยาทุเรียนเล็กครับผม แต่ผมก็ฉีดเสร็จไปแล้วนะครับเก็บของเก็บอะไรแล้ว ยาที่ฉีดก็ เป็นนี่ครับ อันนี้คืออาหารรองอาหารเสริมอันนี้จับใบครับ แล้วก็มียา นี่ครับยาเพียยานอน แล้วก็มี นี่ครับปุ๋ยสูตรเสมอ จะเป็นสิบห้าสิบหกอะไรก็ได้หมดเลยครับ สูตรเสมอแล้วก็ยาลา ยาลาผมก็ใส่ครั้งเว้นครั้งครับผมจะไม่ใส่ทุกครั้ง ยาก็มีประมาณนี้ครับ ที่ใช้ ผมก็จะฉีดเฉพาะ ช่วงที่ ยอด กำลังแทงยอดแล้วก็ใบเพจสลัด ประมาณ สองสาม รอบต่อชุดใบครับผม ผมจะไม่ฉีดเป็นวันผมจะฉีดตามรอบใบ ประมาณนี้ครับต้น ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ เสียบข้างครับ เห็นไหมครับ ผมก็เคยอัปเดต ให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้ว ต้นเสียบข้าง ตัวนี้จะปลูกริมป่ายางครับผมโตบ้างไม่โตบ้างครับ แต่ก็โอเคอยู่ ต้นนี้ก็เสียบข้าง นี่ก็ยอดกำลัง กำลังแทงครับ ต้นนี้จะเป็นจันสามครับผมไม่ใช่หมอนนะ ถ้าหมอนมันจะใบเป็นมันจะไม่เรียวแบบนี้ อันนี้ใบจะเรียวๆนี่หมอนครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจำคลิปที่ผม แต่งที่ดึงกิ่งนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูต้นที่ตอนที่ยังไม่ทำ ตอนนี้กิ่งมันก็กำลังสร้าง แล้วก็มียอด ปลายยอดแตกออกมา แล้วเขาก็จะสร้างออกไปครับผมเป็นกระโดงต่อไป ต้นนี้ก็เสียบข้างเหมือนกันครับ นี่คือกิ่งเดิม อันนี้คือกิ่งใหม่ ก็ตอนนี้ก็แตก สวยงามแล้วครับ ต้นสูงประมาณสองเมตร สองเมตรกว่าๆได้ครับผม ต้นนี้ผมซื้อต้นพันธุ์ ต้นสามร้อย ต้นสามร้อยมาปลูกแล้วก็ปลูกทุเรียนบ้านข้าง เดี๋ยวผมก็จะทาบกิ่ง ตอนนี้ก็สูงมากครับ ปลูกน่าจะสักปีหนึ่งครับผม ต้นนี้ ต้นพวก พวกนั้นก็ปี ปีกว่าๆเกือบสองปี แต่นี่ปลูกมาได้น่าจะปีหน่อยๆ ก็ต้นสูงกว่า เพราะ ต้นพันธุ์มันใหญ่ มันก็เลยโตเร็ว ต้นนี้เครื่องตัดหญ้าตัด เนี่ยได้แต่ตอ ก็เอานี้มาปลูกแทน ต้นนี้ก็เสียบข้าง นี่ครับ ดูครับรอย ต้นนี้ก็สูงแล้วครับผม ส่วนนี้ก็มีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบต้น ริมป่ายางครับ เมื่อวานลมแรงครับผม ไม้หัก ลงมาตีต้นนี้นิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไร ต้นนี้ก็เสียบ ดูแบบลม เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นครับ โซนนี้จะปลูกในป่ายาง เดี๋ยวพอต้นโตแล้วผมก็จะล้มยางครับผม นี่ครับ ปลูกในป่ายางบางคนก็ว่ามันไม่โตมันโตช้า มันก็ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ มันก็โตตามวัยของมันนั่นนะครับผม มันอาจจะบังแสงบ้าง บังพางอะไรบ้าง มันก็มีต้นโตต้นไม่โต มันก็อยู่ที่ต้นพันธุ์นั่นนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยโต ต้นโตก็มีครับ นี่ครับ ส่วนนั้นทั้งหมด ก็โตดีครับผม แต่ผมก็แต่ง แต่งไปเรื่อย ทรงพุ่มมันก็จะบางๆหน่อย ไม่แน่นเท่าไหร่ครับผม ดู ตอนนี้ก็เริ่ม แตกยอด รากก็กำลังเดิน ดูครับ ทุเรียนริมป่ายางครับผม ต้นนี้ที่ผม ทาบกิ่งตอนนี้ก็ ติดแล้วครับ ติด ต้นก็กำลังแตกยอด นี่ก็แตกยอดดีครับผม เหมือนต้นนี้ที่ มันรากไม่เดินผมเอาเมทามาลาด ตอนนี้ก็ รากเดินแล้วแตกยอด สวยงามมากเลยครับผม ก็มีต้นนี้ ต้นนั้นก็ไม่ค่อยโต ต้นนี้ก็แตกยอดดีครับ มาเดี๋ยวพาเดินลงไปดูข้างล่างตรงนี้อีกสักนิด ดูครับยอด ต้นนั้นก็แตกดีครับผม ต้นนี้ก็ แตกดีมีแมงกินใบนิดนึงครับ ฝั่งนู้นเป็นทุเรียนใหญ่ข้างบนนั้นเป็นป่ายาง ป่ายางก็ยังตัดได้อยู่ครับผม ก็มีต้นนี้ ครับยอด ต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าเหมือนกันนะผมปลูกห่างกัน ไม่น่าเยอะน่าจะสักสองสามเดือน โซนนี้ครับปลูกมีอยู่สามโซนโซนนี้แล้วก็บนนี้ แล้วก็ข้างหลังฝั่งนู้น เมื่อวานลมแรง ต้นมันก็เลยดูโน้มๆหน่อยครับผม ก็ แตกยอดดีเกือบทุกต้นนะผม ดูครับต้นนี้ ยอดสวยๆเลยครับ มะพร้าวร่วง ดูครับ มีต้นนั้นไม่โต น่าจะเป็น รากไม่เดินแต่ไม่เป็นไรครับมันอยู่ริม บังอันนี้ ก็ปล่อยไปครับผม ก็มีต้นนี้แต่สวยดีครับ ทุกต้นก็ถือว่าโอเค แตกยอดดีรากเดินดี ก็มี ทุเรียนโตอันนี้เป็นชะนีครับผม สามต้นที่เหลือนั่นเป็นหมอน อันนี้ทุเรียนใหญ่ ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้มา ฉีดยาทุเรียนเล็กฉีดพวกเพลี้ยพวกหนอนแล้วก็อาหารเสริม ก็เลยพาเดินอัปเดตดูทุเรียนเล็ก ก็ ประมาณปีกว่าๆ เกือบสองปีได้ผมผมก็จำไม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะครับเกือบสองปี ก็มีต้นโตบ้างไม่โตบ้าง ก็ว่ากันไปครับตามเรื่องตามราว ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะพา ไปทำอะไรหรืออัปเดตอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ